สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอั้มนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยสำหรับวันนี้นะคะอั้มอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับวันนี้อั้มจะพามาพบกับ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ นะคะ คันนี้เป็น รุ่น สามจุดศูนย์ วี นะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบ นะคะ เป็น โฟร์ wheel drive นะคะ สำหรับราคาขายนะคะ คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ บอกเลยว่า จัดเต็มนะคะ ล้อแม็กก็สวยนะคะ เจ้าของเดิมนี่ดูแลรักษารถมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งใช้งานมาประมาณ สองแสน กิโลเมตรนะคะ เป็นรุ่นปี สองพันสิบ นะคะ ก็ถือว่าใช้งานอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ สำหรับไฟหน้านะคะ คันนี้นะคะ จะเป็นตัวหลอดแก้วนะคะ เป็น เป็น ไฟหลอดแก้วนะคะ แล้วก็มีตัวไฟ แอล อี ดี ที่เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนโคมมานะคะ อันนี้ไม่มีการชนนะคะ เพียงแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาเอาไปแต่งเปลี่ยนไฟมาใหม่เท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของ โคมนะคะ ก็เป็นสี อย่างนี้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น ไฟ ปกติเลยนะคะ เป็นไฟสปอตไลท์นะคะ สำหรับรุ่น ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ตัวนี้นะคะ บางคนเรียกว่าโฉมหน้ายักษ์นะคะ จะไม่ใช่โฉมแชมป์เนาะ จะเป็นโฉมหน้ายักษ์ เดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆคันกันนะคะ สีเป็นสีดำนะคะ คันนี้สำหรับในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กของ เอ เอ็ม อี นะคะ มาพร้อมกับยางกู๊ดเยียร์ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นโครเมียม มือจับก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ สำหรับในส่วนของด้านท้ายนะคะ คันนี้นะคะ เป็นไฟแบบรมดำนะคะ ซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ไปเปลี่ยนมานะคะ ตกแต่งมาใหม่เลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่บนสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุดนะคะ ยางอะไหล่มีให้ครบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ภายในนะคะ เป็นสีเบจนะคะ ให้ดูโครงสร้างนะคะ ไม่เคยถูกขยับน็อตนะคะ ไม่เคยถูกถอดนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ รถไม่มีประวัติการชนนะคะ สำหรับในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็มีให้ครบนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะ ยางอะไหล่มีให้ครบเลยนะคะ เบาะเป็นเบาะสีเบจ เบาะหนังสีเบจนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันนะคะ สำหรับในตัวของห้องโดยสารนะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแท้นะคะ เบาะหนังแท้ อ่ะ สีเบจแบบนี้นะคะ ร่องรอยยับเนี่ยยังไม่ค่อยจะมีเลยนะคะ ถือว่าใช้งานมาอย่างทนุถนอมมากๆนะคะ สำหรับรถปี สองพันสิบ นะคะ ด้านข้างนะคะ แผงประตูด้านหน้านะคะ ก็เป็นสีเบจนะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ ปุ่มกดกระจกหน้าต่างทั้งสี่บานนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ สำหรับด้านคนขับจะเป็นปุ่มกดแบบออโต้นะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็ตัวกระจกมองข้างนะคะ พับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ คันนี้ อ่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็ถือว่าเป็นมัลติฟังก์ชันเหมือนกันนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตัวมาตรวัดก็เป็นแบบสามวงกลมนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็เป็นสีเทานะคะ ตกแต่งด้วย ลายไม้นะคะ คอนโซลกลางนะคะ จะเป็นสีเบจนะคะ มีช่องนะคะ power outlet ให้หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มีตัวระบบกันลื่นไถลนะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ตรวจจับพื้นผิวนะคะ ด้านหน้า ตัวแอร์นะคะ ก็เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ สามารถกดปุ่มออโต้ปุ่มเดียวนะคะ ทำงานได้เลยนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็มี โฟร์ wheel นะคะ เกียร์ โฟร์ wheel ให้นะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ สามารถเปิดนะคะ เป็นที่เก็บของได้ สวยสวยมากๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ตัวเพดานต่างๆ อะไรเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่สวยเลยนะคะ สะอาดนะคะ ถือว่าเจ้าของเดิมเนี่ยรักษามาค่อนข้างจะดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ สำหรับในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าและโครงสร้างด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราดูตัวโครงสร้างก่อนนะคะ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้น็อตไม่เคยถูกถอดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ซีลต่างๆนะคะ ซีลนะคะต่างๆยังอยู่ครบนะคะ โลโก้ของ โตโยต้า นะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สติกเกอร์แอร์นะคะ ก็ ยังอยู่นะคะ แต่ว่ากาวอาจจะเสื่อมไปตามอายุนะคะของรถเนาะ อ่ะ หัวน็อตไม่เคยถูกขยับ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอน ตัวแก้มข้างนะคะ หัวน็อตก็ไม่เคยถูกถอดเช่นเดียวกันนะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ รถสภาพเดิมๆ ใช้งานมาแบบดูแลรักษาทนุถนอมคานหน้าเดิมนะคะ อ่ะให้ดูถึงข้างล่างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคานหน้าเดิมไม่มีการถูกเปลี่ยน ไม่มีการถูกดึงนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ แก้มข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ ไม่เคยถูกถอดเลยนะคะคันนี้ห้องเครื่องนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ถือว่าใช้งานมา ดูแลรักษามาเป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเช่นเดียวกันนะคะ บางอย่างอาจจะเป็นสี เหลืองนิดนึงนะคะ ตามอายุการใช้งานของเขานะคะ แต่ว่ายังใช้งานได้ปกติทุกส่วนเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ครบเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรืออยากเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด สอง หก ห้า นะคะ อั้มเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่อง YouTube นะคะ อั้มรถมือสองมีนบุรีไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะคะสำหรับวันนี้อ้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ